ว่ามันคือจุดโทษอย่างชัดเจน ไม่มีข้ออ้างว่าไม่เห็น และไม่มีข้ออ้างสำหรับ วี เอ อาร์ ว่ามองไม่เห็น กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอล มานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกชมข่าวสารตามใจที่ท่านชื่นชอบได้เลยมีลิงก์และเวลาอยู่ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนะครับ กราบสวัสดีกันอีกครั้งนึงนะครับผมก็ไปเริ่มกันที่เรื่องแรกของเรากัน เชลซีเตรียมทุ่ม สิบห้า ล้านกระชากนายทวารเซอร์เบียไปเฝ้าเสา เชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอจำนวน สิบห้า ล้านปอนด์ในการคว้าตัวยอดเย่เปโตรวิชผู้รักษาประตูทีมชาติเซอร์เบียของ New England Revolution ในศึก Major League Soccer ไปเฝ้าเสา ซึ่งในช่วงนี้เชลซีเพิ่งจะคว้าตัวโรเบิร์ตซานเชสโกชาวสเปนมาจากไบรตันเพื่อยืนเป็นมือหนึ่งและได้ทำการปล่อยเกปาอาริซาบาลากาย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลเรียบร้อยแล้ว จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้โปเชตติโน่กุนซือของเชลซีเหลือเพียงแค่ซานเชสเป็นผู้รักษาประตูในทีมชุดใหญ่เพียงคนเดียวซึ่งทำให้ต้องมองหามือเก้าสำรองเข้ามาสแตนบายและเปโตรวิชก็อยู่ในลิสต์ที่น่าสนใจ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาจอมหนึบชาวเซอร์เบียวัย ยี่สิบสาม ปีทำผลงานเซฟประตูให้กับนิวอิงแลนด์ได้อย่างยอดเยี่ยมและได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่มีอายุน้อยที่มีพรสวรรค์มากที่สุดของวงการฟุตบอลยุโรป สำหรับเปโตรวิชในช่วงที่ผ่านมาเคยตกเป็นข่าวพัวพันกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนที่มากนัก และเราก็มาต่อกันที่เรื่องต่อไปของเรากันเลยนะครับ บรูโน่เดือดหวังให้ผู้ตัดสินออกมาขอโทษเหมือนในเกมวูฟแฮมตัน บรูโน่ เฟร์นันเดสต้องการคำขอโทษจากผู้ตัดสินแบบเดียวกับเกมวูฟแฮมตันหลังถูกปฏิเสธจุดโทษในเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แพ้สเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อสองในศึกพรีเมียร์ลีก ซึ่งทางบรูโน่ เฟร์นันเดสกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกอาการไม่พอใจในการตัดสินหลังเช็ค วี เอ อาร์ แล้วได้รับปฏิเสธจุดโทษในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อสองเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในนาทีที่ ยี่สิบหก จังหวะที่กานาโชยิงไปโดนแขนที่ยื่นออกมาของคริสเตียนโรเมโรกองหลัง แต่ไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสินในสนามและผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ปฏิเสธที่จะให้จุดโทษกับแมนยูและให้เป็นเพียงแค่ลูกเตะมุมเพียงเท่านั้น ซึ่งหลังจบเกมนะครับ ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ให้สัมภาษณ์กับทางสกายสปอร์ตว่ามันคือจุดโทษอย่างชัดเจน ไม่มีข้ออ้างว่าไม่เห็น และไม่มีข้ออ้างสำหรับ วี เอ อาร์ ว่ามองไม่เห็น สัปดาห์ที่แล้วพวกเขาทำเรื่องใหญ่กับทางแมนยูโดยที่ไม่ได้จุดโทษในเกมที่พบกับวูฟแฮมตัน ผมอยากเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสัปดาห์นี้ ถ้ามันเกิดขึ้นเหมือนกับรายการที่พวกเขาทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมจะดูว่าจอห์นมอสกรรมการพรีเมียร์ลีกจะออกมาขอโทษที่ห้องแต่งตัวของเราเหมือนที่พวกเขาเคยบอกกับผู้จัดการทีมวูฟแฮมตันหรือเปล่า และมากันที่เรื่องสุดท้ายของเรากันเลยนะครับ นายใหญ่สเปอร์เล็งคว้ามิดฟิลด์คริสตัลพาเลซเสริมแกร่งในแดนกลาง ท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวเอเบเรชีเอเซ่กองกลางจอมเทคนิคของคริสตัลพาเลซคู่อริร่วมกรุงลอนดอนไปเสริมทัพ อังเก้เทรนเนอร์คนใหม่ของสเปอร์ยังคงมองหานักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งกองกลางตัวรุกที่จะเข้ามาสร้างสรรค์เกมและชื่อของเอเซ่ก็อยู่ในความสนใจด้วย ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาดาวเตะเลือดผู้ดีวัย ยี่สิบห้า ปีทำงานอย่างยอดเยี่ยมให้กับคริสตัลพาเลซโดยลงสนามรวมทุกรายการไป สี่สิบ เกม ซัดไปถึง สิบ ประตู รวมทั้งถูกเรียกไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่มาแล้วด้วย หนึ่ง เกมด้วยกัน ซึ่งแม้ทางสเปอร์จะได้ตัวเจมส์แมดิสันเพลย์เมเกอร์ชาวอังกฤษมาจากเลสเตอร์ซิตี้แล้ว แต่อังเก้ก็อยากได้เอเช่เข้ามาร่วมทีมเพิ่มอีก เนื่องจากเป็นนักเตะที่เล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุก ซึ่งจะทำให้มีทางเลือกในการจัดการทีมได้มากขึ้น และสำหรับเอเช่นะครับยังมีสัญญากับพาเลซจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และมีค่าตัวราวๆ สี่สิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ